10 การค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ ก่อนจะฟังเรื่องราวเหล่านี้ โปรดอย่าลืม Subscribe ช่องจินตนาการความรู้ด้วยนะครับ บนโลกนี้มีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่เป็นหลักฐานของวัฒนธรรมและอารยธรรมเก่าแก่มากมาย ซึ่งมีความลับให้ได้ค้นพบอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุด โบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเอง ก็ยังคงมุ่งหน้าค้นหาความจริงต่อไป และนี่คือ 10 การค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ จะมีอะไรบ้าง 1. หลุมศพ หรือห้องลับที่ซ่อนอยู่ในมหาพีระมิด ระหว่างโครงการสำรวจพีระมิดคูฟู หรือพีระมิดแห่งกีซา ทีมวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสัญญาณบางอย่างที่ชั้นล่างสุดของพีระมิด คือความแปรปรวนของอากาศ และมีลมพัดอยู่ภายในด้านหลังกำแพง ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีห้องลับ หลุมศพ หรือทางเดินซ่อนอยู่ด้านในอีก 2. บ้านที่แท้จริงของพระเยซู นักโบราณคดีในเมืองนาซาเรต ประเทศอิสราเอล ได้ค้นพบสถานที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 1 ซึ่งมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นบ้านของแมรี่และโจเซฟ ผู้ที่เชื่อว่าเลี้ยงพระเยซูขึ้นมาในบ้านหลังนี้ 3. โบราณสถานลึกลับใต้ดินที่เกี่ยวข้องกับสโตนเฮนจ์ จากการสแกนพื้นที่บริเวณโดยรอบของสโตนเฮนจ์ด้วยเรดาร์ มีการค้นพบสิ่งก่อสร้างรูปตัวซีขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ห่างออกจากสโตนเฮนจ์ราว 2 ไมล์ นักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ของบรรพบุรุษที่เกี่ยวข้องกับแท่นหินอันเลื่องชื่อ 4. รวมทั้งเรื่องราวก่อนที่พวกเขาจะสร้างสโตนเฮนจ์ ทางตอนเหนือของเดอะริงตันวอลส์เยื้องไปทางตะวันออกของสโตนเฮนจ์ มีการค้นพบหลักฐานที่อยู่ของชุมชนที่เชื่อกันว่าเป็นผู้สร้างสโตนเฮนจ์ บ้านของพวกเขาสร้างด้วยไม้ และมีการค้นพบโครงกระดูก รวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ อย่างเช่น ธนูอีกด้วย 5. มนุษย์โบราณในอเมริกาเหนือ ทีมแพทย์ได้ตรวจสอบ DNA ของร่างเด็กทารก2คนที่ถูกฝังอยู่ด้วยกันในแม่น้ำอัตวาซันในรัฐ阿拉สกา ซึ่งมีอายุประมาณ 11,500 ปี พบว่าพวกเขาเป็นชนพื้นเมืองอเมริกันอย่างแท้จริง และยังเป็นหลักฐานยืนยันว่ามีมนุษย์อาศัยอยู่ในพื้นที่แถบนี้นานกว่า 10,000 ปีมาแล้ว 6. เครื่องมือหินเก่าแก่ 10,000 ปีในรัฐวอชิงตัน นักค้นคว้าวิจัยได้ค้นพบเครื่องมือหินเก่าแก่นับหมื่นปีในรัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะที่กำลังทำการสำรวจถิ่นที่อยู่ของปลาแซลมอน ซึ่งเชื่อว่าพวกเขาใช้เป็นอุปกรณ์การทานเนื้อสัตว์อย่างกระทิง กวาง หมี แพะ รวมทั้งแซลมอน 7. สัญลักษณ์เก่าแก่ที่มองเห็นได้จากอวกาศ สเต็ปจิโอไกส์ คือสัญลักษณ์เก่าแก่อายุราว 8,000 ปีที่มีขนาดกว้างใหญ่ไพศาล เกิดจากวงกลมอันใหญ่ที่ถูกนำมาเรียงร้อยต่อกันเป็นสี่เหลี่ยมขนาดยักษ์ ซึ่งวงกลมแต่ละวงมีขนาดเท่ากับฟุตบอล ใหญ่จนมองเห็นได้จากอวกาศเหนือท้องฟ้าจากประเทศคาซัคสถานเท่านั้น 8. นครปอมเปอี ปอมเปอี คือเมืองโบราณที่ก่อตั้งขึ้นในคริสต์ศักราชที่ 79 แต่ถูกทำลาย และจมหายไปกองขี้เถ้าสูง 13-20 เมตร หลังการปะทุครั้งรุนแรงของภูเขาไฟวิซูเวียส นครปอมเปอี จึงซ่อนอยู่ใต้ดินพิภพนานกว่า 1,500 ปี ก่อนที่จะถูกค้นพบในปี 1599 และหลังจากนั้น นักวิศวกรชาวสเปนก็ทำการขุดค้นอย่างเป็นทางการในปี 1748 9. สุสานฟาโรห์ทุตอังค์อามุน ทุตอังค์อามุน คือฟาโรห์แห่งอียิปต์ผู้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่มีพระชนมพรรษาเพียง 9 พรรษาเท่านั้น ทรงเป็นกษัตริย์ผู้เปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง และสวรรคตโดยมีพระชนมพรรษาแค่ 19 พรรษา โดยไม่มีผู้ใดทราบสาเหตุของการสิ้นพระชนม์ ส่วนสุสานเก่าแก่ 3,000 ปีนั้น ถูกค้นพบโดยฮาวาร์ด คาร์เตอร์ ในปี 1922 10 สุสานจักรพรรดิฉินที่ 1 ฮวงซุยของจักรพรรดิจีน ฉินสื่อหวงแห่งราชวงศ์ฉิน ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ 210 ถึง 209 ปีก่อนคริสตกาล ภายในเต็มไปด้วยรูปปั้นทหาร ม้า และข้ารับใช้ขนาดเท่าคนจริงจำนวน 6,000 รูปที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป สร้างขึ้นเพื่อรับใช้องค์จักรพรรดิในโลกหลังความตาย สุสานแห่งนี้ถูกค้นพบหลังการสวรรคตของจักรพรรดิฉินสื่อหวงราว 2,100 ปี โดยชาวนาที่ขุดดินเพื่อสร้างบ่อน้ำในปี 1974